โอเคครับ ทุกคนก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้ผมอัดคลิป 2 รอบแล้ว <laughs> ก็ ID นี้เป็น ID หลักนะ คลิปนี้เป็น ID หลักก็ ผมจะใช้ ตั๋ว 20 ตั๋ว เปิดเจ้าบอส CEO ตัวนี้นะ มา อย่าไปรีรอล้างดวงก่อน <laughs> ผมกดไปแล้วนี่หว่า โอ้ล้างดวงไปซะเยอะเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรถ้างั้นกดเลย มาดวงบางคนมันจะมาแล้วก็ต้องมาถึงวะ มันต้องมา2 ID สิ จริงๆ ID นี้ก็เป็น ID ที่ต้องการมากเหมือนกันนะ คือจะได้เสริมแบบเสริมจัดเลยอะ มา ตัวแรก 5 ตัวแรกได้เจ้าดัมปลี ซึ่งไม่ดีเท่าไหร่ แต่เอามาทำทีม P100 ได้นะเจ้าตัวนี้ ID เก่าผมก็เคยใช้ โอ้โห บาวมัธยม 20 ตัว มันต้องมาสิ มันต้องมาสักหน่อย ถ้าไม่มาเดี๋ยวก็ผมก็คงจะรอรอบที่จบ stage วิ่งนะ เดี๋ยวคงมาเก็บตั๋วเปิดอีกทีนึง เฮ้ย เอาว่าผมได้ตัวการบินมาทุกคน แจ๋วเลย ID นี้ผมยังไม่มีตัวการบิน แต่ถ้ามันจะดีกว่านี้ก็คือเป็นบอส CEO นะ โอ้แต่มันก็โอเคนะ ผมได้เจ้าตัวนี้มันก็เป็นเจ้าตัวเป็นตัวการบินที่ดีนะ มาสุดท้ายละ5ตัวสุดท้าย 5ตัวสุดท้ายมันต้องมาสิวะ มาหน่อย มาหน่อย บอส CEO มาหน่อย มาหน่อยแท้มาเถอะ ไอ้ยามไม้อีกแล้วมึง เฮ้ยผมเกลียดยามไม้จริงๆว่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ได้เจ้านี่มานะ เดี๋ยวผมอัปเกรดสักหน่อยนะ เดี๋ยวก็ดีนะผมได้มาเป็นร่างนี้เลยก็ไม่เปลืองกบแดงดี แต่ก็จะไปเปลืองกบดำอีกนั่นแหละ ดูละ ธรรมดาสิวะ ธรรมดา ไหนตัวไหนผมไม่ได้ใช้บ้าง ตัวไหนที่ไม่ได้ใช้บ้าง เจ้าโมนี้ไม่ได้ใช้ กิเรนผมจะเก็บไว้ย่อยนะ ตัวไหนที่ไม่ได้ใช้อีก เจ้าตัวบินนี้ละกัน ผมไม่ได้ใช้ มีไหม มีไหม มีอีกไหม นี่7ดาวตัวพวกนี้ เรียบร้อย ก็ ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะสำหรับเจ้าเซลลี่อัศวินขาว ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรเลยนะ ตัวมันยืนเท่าไหร่นะ ยืน 300 จุด 300 จุดก็ต้องใส่เป็น กระเป๋าละกัน ตัวนี้ใช้แร่เยอะ ใช้แร่เยอะก็ ต้องใส่รถแร่นะ มาดูรองเท้าผมหน่อย มีสูงสุดที่เท่าไหร่ สูงสุดผมมี 20 35 ต้าน skill 59 35 ต้าน skill 96 โอเคใส่อันนี้แล้วกัน ชิ้นที่ดีที่สุด ส่วนเกียร์โจมตีนี่ยังไม่มีแฮะ เอาไงดี ใส่แล้วลดแร่เหลือ 1,000 เหลือลดอีก 13% ก็น่าจะเหลือ 900 นะ ผมจะไปถอดจากใครดีวะ นี่ใส่เป็ดไว้เหรอ โอ้ เกียร์ผมหมดว่ะ เกียร์หมดว่ะทุกคน โอเคเดี๋ยว ไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน เอาไว้แล้วเจอกัน